นี่ครับพี่น้อง นี่ ปลาหลังจากเลือกเรียบร้อยแล้วครับ ก็สิได้ประมาณหมกใหญ่หนึ่งนะครับ แต่ว่ามื้อนี้สิบ่หมก เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วหมกไปหมกหม้อไปแล้วนะครับ แยกกุ้งก็ได้หลายเติบครับพี่น้อง กุ้งก็ได้หลายเติบครับ มันสิมืดแน่เนาะ อันนี้บ่รู้ว่า โอ้ย สงสัยสิตำใส่มะกอกครับพี่น้อง นี่ อันนี้สิชุบแป้งทอดนะครับ เมนูชุบแป้งทอด เราต้องเฮ็ดแบบให้มันได้หลาย แบบมันจั่งสิแซ่บ ขยำจักหน่อยให้มันเข้ากันนะครับพี่น้อง มัดกัน ใส่มือนี่แหละครับพี่น้อง นัวสุดแล้ว <laughs> ที่จริงปูก็มีเด้ครับพี่น้อง ปูนี่ผมว่าสิดองไว้กินกับตำบักหุ่ง ปูก็ได้เติบ มันมีเขียดครับพี่น้อง มีเขียด มีอิหยังนี่แหละ มันก็เลย กุ้งปลามันบ่ค่อยเข้า กบมันเข้าหลายกว่า เขียดเข้าหลายกว่า มันย้านมันเลยบ่เข้าละมั้งครับพี่น้อง อันนี้ก็พอดีอิ่มนะครับพี่น้อง หมักเรียบร้อยแล้วผมก็สิชุบแป้งครับพี่น้อง แป้งอันนี้ครับพี่น้อง นี่สำเร็จรูปเลยนี่ แป้งทอดกรอบ บ่บอกว่ายี่ห้อหยังหรอก หาซื้อได้ตามอันนี้ทั่วไป ร้านสะดวกซื้อทั่วไป โอ้โห มาตักให้พ่อ พ่อสิ เร็วๆ ตัดอันนี้ให้หน่อยครับ ตัดมุมมันนะ พอได้เท ตัดประมาณชิดนึง นี่ครับพี่น้อง หมักเรียบร้อยแล้ว เฮ็ดสูตรลัดเร็วๆ เลยแบบ ไม่ต้องหมักนาน นั่นแหละครับ ตัดเลย ตัดขาดเลย แป้งทอดกรอบมีหลายแบบ แบบนี้ก็มี ซื้อมาสองแบบ แต่ผมจะผสมสองอย่าง ตัดดูครับ โอเคครับ ได้แล้ว ผมก็สิเทหมักเลยนะครับพี่น้อง ขยำไปเลย เขียดฮ้องน้ำข้น <laughs> ได้ยินไหม
ตัวที่เราเอากลับมา
ใช่ เนี่ย โอ้โห
ดังอ่ะ
ทำไงทีนี้
นี่มันก็
เราต้องจับไปปล่อยที่หนองนะ ตามหาเสียงมัน นี่ครับพี่น้อง หมักเรียบร้อยแล้ว เราก็สิเอาไปทอดบาดนี้ รอชมนะครับ ครับพี่น้อง หลังจากน้ำมันร้อนเรียบร้อยแล้ว นี่ก็หมักเรียบร้อยแล้วครับ จะทำการนำปลาที่หมักไว้ลงไปนะครับ ซั่ว น้ำมันบ่หลาย ต้องทอดสองรอบ พี่น้อง เกลี่ยให้มันบางกัน เกลี่ยให้มันบาง ไฟอ่อนๆ ครับพี่น้อง เหลืองอุ้ยๆ กรอบๆ สุดยอดพี่น้อง นี่ ทอดไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง รู้สึกว่าน้ำมันสิไหม้นะจักหน่อย แล้วเพิ่มน้ำมันกัน เดี๋ยวคลิปสิยาว รอชมตอนมันเหลืองเลยครับพี่น้อง เริ่มรู้สึกว่าสิเหลืองแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวพลิกมันก่อนบัดนี้ เราทำการพลิกก่อนนะครับ นี่ โอ้ พลิกเลย ในการพี่น้อง นี่ รอบก่อนนะผมบ่รู้ ผมไปเอาแป้งข้าวโพดทอดแล้วบ่งามครับ แป้งทอดกรอบนี่ได้การเลย ทอดกรอบๆ ยอด กินกาแฟรอบัดนี้ ปล่อยไปสักพักกันครับ นี่ครับกาแฟครับ กินกาแฟท่า อ้าว ชื่นใจ พี่น้อง แนมเบิ่งแล้ว รู้สึกว่าน่าสิได้การแล้วครับ นี่ เหลืองกว่านี้แล้วก็สิไหม้บ่แซ่บ ส่ำนี้พอดี เคี้ยวกระดูกกรอบๆ หลายคนก็บอกว่าหมกเนาะครับเนาะ คือว่ามันกินบ่อยแล้วครับพี่น้อง อยากกินแบบหลายแบบ เห็นบ่ครับพี่น้องนี่ น่าสิบ่เหลืองปานใดครับพี่น้อง แต่ก็กรอบมากเลย ขอซิมก่อน จังครับ แซ่บ ชุดต่อไปครับ ลงสู่สนาม สวด เกลี่ย เกลี่ยให้เสมอครับพี่น้อง ให้ทั่วถึง ให้ทั่วถึง ครับพี่น้อง อันนี้คือชุดที่สอง ไฟอ่อนๆ นี่ครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วนี่ แห้งเรียบร้อย โอ้ย เป็นตาแซ่บครับ ชิมให้เบิ่งอีกรอบหนึ่ง ปลาขาว ปลามัด นี่ครับ กรอบๆ สุดยอด ชุดสองครับพี่น้อง ชุดสอง เรียบร้อย นี่ ตักใส่นี่เลย ที่จริงมันสีงามอยู่ครับ มันย้อนแสง มันอยู่หม่องมืด จริงสีงามอยู่ สวย กรอบ ยอด แบบนี้เราชอบ ครับพี่น้อง โอ้ย นี่ครับพี่น้อง สุดยอด ใส่นี่นะครับ อันนี้ เสร็จละ นี่ โอ้ คิดแก๊สให้นะครับ แก๊สให้มันกินบ่ ยอดครับ นี่ครับ แซ่บเพิ่นว่าครับ จ้าง 10 บาท บอกว่าแซ่บ แซ่บอีหลีแหละครับพี่น้อง โอเคนะครับเด้อ เมนูนี้ผ่านไป รอชมเมนูอีกเมนูครับผม ขอบคุณครับ